โอ้แมงมุม ใส่สิออกแข็งนะพี่น้องใส่สิแข็ง ก่อนเสร็จแล้วว่าว่างไง เพื่อให้คนลงมาแกะ บางคนคอมเมนต์ว่าทำคลิปยาวๆหน่อยดูเพลินเลยเพิ่นว่า คลิปนี้ได้เฮ็ดเฮ็ดคลิปยาวเด้อพี่น้อง บางคนมาทำคลิปยาวหน่อยให้ดูเพลินๆคนดูเพลินเด้ ทำใหม่เด้อ เดี๋ยวว่างให้พุ่นลำเลียงให้พุ่นพี่น้อง เพื่อให้คนลงมาแกะเห็นว่าขาตั้งมันก็สิเรียงไว้ เพิ่นก็สิมานั่งแกะบัดนี้ คลิปนี้บ่ได้ตัดต่อเด้อพี่น้อง คลิปนี้บ่ได้ตัดต่อ กวนแบบธรรมชาติไปเลย ไม่ต้องตัดต่อนี่เพิ่นสิกวนเบิดนี้เลยเด้ เพิ่นพาไว้ เพิ่นสิกวนเบิดนี้เลย อันนี้พังนี่ก็จะออกสุก สุกเพิ่นสิแยกพังไว้เด้อ สุกเพิ่นสิแยกพังไว้ พังนี้สิออกห้าม พังนี้สิออกห้ามเพิ่นสิแยกไว้ เหลื่อมไฟพี่น้อง ตลาดเพิ่นไต่ไฟก็สิเหลื่อมหน่อยหนึ่ง คลิปนี้ถ่ายยาวๆเลยเด้อพี่น้อง คอมเมนต์ไลค์คอมเมนต์ว่าให้ทำคลิปยาวหน่อยดูเพลินเพิ่นว่า คลิปนี้ก็เฮ็ดคลิปยาวเลย ก็สิเรียงไว้ เดี๋ยวสักพักคนแก่ก็สิลงมาแกะพี่น้อง สิเรียงไว้
โอ้เหลือหลายแต่ว่า
อันนี้คือห้าม ห้ามออกเรื่อง ปวดแอวเด้อพี่น้องขวนขนุน มันต้องใช้แรง ต้องใช้แรง ใช้แขน แรงแขนแอว สุดปวดแอวว่าแอวเราก้มเด้ เวลาเราขวนเราก้ม ก็สิปวดแอว นี่ต้องคม ฝั่งนั้นจะเป็นลูกสุกเด้อ สุกกำลังดี เอาคลิปนี้เจ้าจะมีแล้วพี่น้อง